สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Bank DekD พอดแคสต์ ซึ่งจะเป็นพอดแคสต์ที่พูดในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และเรื่องราวดีๆต่างๆที่ Bank DekD อยากเล่าให้ฟัง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ channel Bank DekD วันนี้เรายังอยู่ใน Bank DekD พอดแคสต์เช่นเดิมนะครับ วันนี้คือวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี คือวันต่อต้านยาเสพติดโลก อะไรคือวันต่อต้านยาเสพติดโลก ถ้าพร้อมแล้วไปฟังเรื่องราวที่น่าสนใจของวันต่อต้านยาเสพติดโลก ทุกวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีกันได้เลยครับ วันต่อต้านยาเสพติดโลก ถือเป็นหนึ่งในวันสำคัญที่กำหนดขึ้นเพื่อให้คนทั่วโลกได้ตระหนักถึงโทษของยาเสพติด ยาเสพติดคือสารเคมีที่มีผลต่ออารมณ์ ความคิด และพฤติกรรมของผู้เสพ ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาท และทำให้ผู้เสพรู้สึกต้องการแบบขาดไม่ได้ ทั้งยังส่งผลกระทบข้างเคียงต่อร่างกาย ทำให้อ่อนเพลีย ร่างกายซูบผอม และมีอารมณ์เปลี่ยนแปลงง่ายเมื่อใช้ยาเสพติดติดต่อกันเป็นเวลานาน จะทำให้การตัดสินใจช้าลง ทั้งยังมีผลต่อการนอนหลับ การใช้ยาเสพติด นอกจากจะทำให้ประชากรมีชีวิตที่แย่ลงแล้ว ที่สำคัญคือ การกระทำผิดมีบทลงโทษตามกฎหมาย มีความเสี่ยงที่จะก่อคดีอาชญากรรมต่างๆตามมาอีกด้วย วันต่อต้านยาเสพติดโลก ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีโดยตามมติการประชุมสมัชชาใหญ่ องค์การสหประชาชาติ ได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นวันยาเสพติดโลกครั้งแรกที่ประชุมสหประชาชาติ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งจัดขึ้นที่กรุงเวียนนา ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบหก มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ จึงได้นำเรื่องนี้เข้าสู่การประชุมว่าด้วยเรื่องการใช้ยาในทางที่ผิด และการลักลอบใช้ยาเสพติดซึ่งมีประเทศต่างๆ ที่เข้าร่วมเป็นสมาชิก ได้ร่วมกันจัดกิจกรรม รณรงค์ และต่อต้านยาเสพติด ทั้งหน่วยงานรัฐ เอกชน และภาคประชาชน โดยสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ ได้มีมติกำหนดให้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก สำหรับประเทศไทย ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิก องค์การสหประชาชาติ ที่ได้แสดงเจตนารมณ์ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ร่วมกับประเทศสมาชิกอื่นๆทั่วโลก ด้วยการจัดกิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดเป็นประจำมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อย้ำเตือนให้ประชาชนไทยเกิดความตระหนักถึงปัญหายาเสพติดที่ทุกคนควรมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหา ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง คณะปฏิวัติภายใต้การนำของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ได้ออกประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่ สามสิบเจ็ด ลงวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง ให้เลิกการสูบฝิ่นทั่วราชอาณาจักร โดยมีการเผาทำลายฝิ่นและอุปกรณ์การสูบฝิ่นที่ท้องสนามหลวงในคืนวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสอง จากนั้นปี สองพันห้าร้อยสี่ รัฐบาลได้จัดตั้งคณะกรรมการปราบปรามยาเสพติดให้โทษ ใช้ชื่อย่อว่า ปปส สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี โดยมีอธิบดีกรมตำรวจเป็นประธาน และมีผู้แทนจากทุกส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเป็นกรรมการ ต่อมารัฐบาลสมัยนายธานินทร์ไกรวิเชียรเป็นนายกรัฐมนตรี ได้เล็งเห็นว่าการปราบปรามยาเสพติดไม่สามารถแก้ไขได้โดยการดำเนินการเฉพาะกรมตำรวจฝ่ายเดียว จึงได้เสนอร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามยาเสพติด พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า ต่อสภาปฏิรูปการปกครองแผ่นดิน และประกาศใช้เป็นกฎหมายเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า กฎหมายฉบับดังกล่าวกำหนดให้มีคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด หรือปปส มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน และจัดตั้งสำนักงานปปส ขึ้น เป็นหน่วยงานกลางรับผิดชอบโดยตรง มีฐานะเป็นกรมกรมหนึ่งในสำนักนายกรัฐมนตรี ปัจจุบันสำนักกระทรวงยุติธรรมขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรี มีหน้าที่ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดทั้งในประเทศและต่างประเทศ ต่อมาสำนักงานปปส ได้นำมติเรื่องวันต่อต้านยาเสพติดขององค์การสหประชาชาติเสนอต่อคณะรัฐมนตรีในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติกำหนดให้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีเป็นวันต่อต้านยาเสพติด โดยเริ่มตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน วัตถุประสงค์ในการจัดวันต่อต้านยาเสพติดนั้น มีเพื่อให้ประชาชนและคนทั่วโลกได้ตระหนักถึงโทษและภัยจากยาเสพติด โดยวัตถุประสงค์สำคัญในการจัดงานวันนี้คือ หนึ่ง เพื่อให้ประชาชนและหน่วยงานต่างๆได้ตระหนักถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติด เพื่อร่วมมือกันแก้ปัญหา สอง เพื่อแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีในการเอาชนะยาเสพติด สาม เพื่อให้หลายๆภาคส่วนได้วางแผนและเข้าร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังและยั่งยืน สี่ เพื่อให้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี เป็นสัญลักษณ์ของการรวมพลังคนไทยในการแก้ไขและเอาชนะปัญหายาเสพติด และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี คือวันต่อต้านยาเสพติดโลก ถ้าว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ชวนเพื่อนๆมาฟังเรื่องราวที่น่าสนใจของวันต่อต้านยาเสพติดโลก ทุกวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ถ้าว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ Bank DekD ได้สร้างคอนเทนต์ ดีๆเหล่านี้ต่อไป และพบกันใหม่ใน อี พี หน้า อี พี หน้าจะเป็นวันอะไรที่น่าสนใจ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบ และพบกันใหม่ สวัสดีครับ สิ้นสุดการฟังพอดแคสต์ในวันนี้แล้ว ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe Bank DekD Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ Bank DekD ได้สร้างคอนเทนต์ดีๆเหล่านี้อีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบ แล้วพบกันใน อี พี หน้า อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ